น้ำปาน น้ำป่านลูก ตึง น้ำป่าน น้ำป่านคะ น้ำป่าน ฮะ น้ำป่านคะ น้ำป่าน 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 น้ำป่านลูก ฮะ อะไรนะ อะไรคะลูก ฮะ หืม อะไรอะไรอะไร ฮะ อะไรคะ คะที่รักเป็นอะไรคะ หิวนมปะคะ อืม ที่รักหิวนมไหม ฮะ หิวนมปะคะที่รัก นี่หิวนมเหรอ หิวนมเปล่า หิวนมจุ๊บจุ๊บก่อนเร็ว หิวนมจุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บก่อนแล้ว จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บก่อนลูก น้ำป่าน น้องน้ำปั่นค่ะ <laughs> หิวนมจุ๊บจุ๊บก่อนเร็ว น้ำปั่นหิวนมจุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บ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  เร็วจุ๊บจุ๊บก่อนเร็วหิวนมปะ หิวนมเปล่า อืม เอ๊ะ น้ำหวานกี่เดือนนะลูก เดือนหนึ่งเนาะ เอ้ยจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ เอ้ย เอ้ย ว้าย อึกมาเหรอลูก ว้าวกินนมเปล่า กินเปล่า กินนมไหมลูก ว้าวว้าวว้าว ว้าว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  เออ เอาอะไรอะเอาอะไรอะฮะ เอาอะไรอะฮะ เอ้ เอ้ เอาอะไรอะคะ <laughs> เอาอะไรอะคะอารมณ์ดีจังเลย อารมณ์ดีจังเลย เออ อะ อะ เออ เอ๊ะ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  ไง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  อ่ะ อ่าน้ำปาน อ่า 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 ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย เอ๊ะ หิวนมแล้วใช่ไหม เอ๊ะ เอ๊ะ ไอ้ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเอ๊ะ เออ อืม เออ เฮ้ อะไร อ่ะ บ่นอะไรอะฮะ หิวนมเหรอ เออ เออ หิวนมเหรอฮะ อ่า ใจ ใจ น้ำปาน แหว แหว เจอเสือกินตับ เสือกินตับโอ้ โหเสือตัวใหญ่อู้ อืม อืม ไงอืม ยังไงไอ้ กินตับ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 